ครับตอนนี้รถก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเฉพาะภายนอกนะเฉพาะภายนอก ภายในยังไม่เสร็จนะครับ เพิ่งไปรับรถมาวันนี้เองนะครับ ให้ดูโดยรวมถือว่า ไม่แย่นะไม่แย่นะครับถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวมาดูโดยรวมกันว่าเป็นอย่างไรบ้างมี จุดมี detail ตรงไหนบ้างนะครับ ครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ มาดู detail ภายนอกถือว่าสีที่ทำมานี่ถือว่าโอเคนะ เรียบเนียนเงางามสวยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แต่สีฟิล์มยังไม่สวยนะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ถือว่าแจ๋วนะแจ๋ว ข้างหลังนี่สีดำนะแต่มันก็จะมียางที่มันขาดอะเนาะ มันหาอะไรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมค่อยไปเปลี่ยนเอาทีหลังนะครับ ถือว่าโอ้เอี่ยมเลยเนาะสีนี่เอี่ยมมากเลยเงาแวบเล่นแสงนะครับ มือเก่าเฒ่าชราสายตาไม่ไหวใจไม่กล้าขับช้าขออภัยนะครับไอ้ตัวนี้ยังกระจกเดิมไม่ได้เปลี่ยนกระจกแท้ toyota เพราะว่า มันไม่ได้แตกไม่ได้มีอะไรเสียนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนฟิล์มเอาก็คงจะสวยนะครับ นี่เช่นเดิมครับ ด้านท้ายก็พ่นสีดำนะถ้าสีขาวหมดเลยเดี๋ยวมันจะดูเลี่ยนเกินไปนะก็เลยพ่นให้มันตัดนะตัดกันนะเอาแบบเดิมๆนะเดิมๆมาไงก็เป็นแบบนั้นครับ ไม่ได้แก้ไขอะไรไฟท้ายนี่ผมเปลี่ยนใหม่ ก่อนหน้านี้มันจะเป็นคนละข้างกันคนละสีอันนี้เอาเป็นแบบว่า สไตล์แบบเดิมตรงรุ่นมันนะครับก็คือจะเป็น3สีเนาะมีส้มมีขาวมีแดงนะ ก็จะได้แบบว่า เดิมๆของมันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสีเป็นไงใช้ได้ไหม โอ้โหเงาไหมมองเห็นแสงสะท้อนไหม พอได้นะครับ ล้อยังไม่ได้ทำยังไม่ได้เปลี่ยนเลย เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาทำเองนะครับตัวล้อ ไม่น่าจะมีอะไรยากนะ เดี๋ยวถอดมาทำเองแป๊บเดียวนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ไอตัวนี้ด้านหลังนี่เดี๋ยวจะต้องไปหาบังโคลนใส่ บังโคลนมันหายไปนะครับเดี๋ยวจะไปตามกับช่างว่าตกลงบังโคลนผมเอาไปไว้ไหน <laughs> เดี๋ยวค่อยไปตามนะประตูก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ไฟเลี้ยว น่าจะเปลี่ยนให้ผมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะถ้าไม่ได้เปลี่ยนก็อย่างมากก็แค่ขัดแต่ดูแล้วน่าจะเปลี่ยนนะเป็นของมือสองนะครับ เนี่ยนะ เพราะว่าอันเก่าน้ำมันเข้าแล้วมันเขียวเหลืองเขียวแบบเป็นเขียวเป็นตะไคร่ กันชนหน้าก็พ่นสีดำนี่มีไฟเลี้ยวมุมด้วยไฟเลี้ยวมุมนี่ซื้อมาใหม่นะ เนี่ยเขาซื้อมาให้ผมใหม่นะครับ ของ toyota ด้วยนะ toyota แท้เลยนะครับ เจแปน อะไรนี่ ไกโตอาอะไรก็ไม่รู้นะอันนี้ของแท้นะน่าจะแท้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ส่วนกระจกคอนวอยนี่พ่นเป็นสีขาวเลยโอ้ตายละอันเก่าจะเป็นสีดำนะแต่ไม่เป็นไร ถือว่าก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับกระจกหน้าเปลี่ยนใหม่ละเห็นไหม ใสกิ๊บเลยนะยี่ห้อเหรอ เป็น TSG นะเห็นเขาบอกว่ายี่ห้อนี้แหละที่ทำส่งโรงงาน toyota เพียงแต่ว่ายี่ห้อนี้ถ้าส่งโรงงาน toyota มันต้องสกรีน toyota นะครับ แต่ถ้าขายเองมันไม่แพง กันชนหน้าก็เป็นแบบเดิมสีก็เป็นสีเทานะ โดยรวมถือว่าโอเคนะครับโอเคโอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปหาบังโคลนมาใส่ตอนนี้บังโคลนมันไม่มีเดี๋ยวขี่ไปมันก็จะสกปรกสวยไหมสวยนะผมว่าสวยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันว่าเป็นยังไง ภายใน ฮึบ อุ้ย โช้คประตูท้ายเปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเพราะว่า มันไม่เด้งนะครับก็เลยต้องเปลี่ยน นี่ไง คือก็พ่นเก็บงานนิดๆหน่อยๆนะตรงภายในตรงเนี้ย พ่นสีเฉยๆเพราะถึงยังไงเดี๋ยวตรงนี้ผมจะต้องตีกล่องตีอะไรครอบอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสนะด้านข้างอะไรตรงนี้ก็พ่น เอี่ยมแต่หลังคายังไม่ได้เอาออกนะครับหลังคาปล่อยมันไปเดี๋ยวผมค่อยเอามาทำความสะอาดเองนะครับ ก็พ่นมาเรียบร้อยแล้วแจ๋วไหมสุดยอดครับ นะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็ดูดีนะดูดีนะครับ ดูดีดูดีดูดี ก็มีตัวล็อกนะที่จะต้องแก้ไขใหม่ แค่นั้นเองเดี๋ยวค่อยๆหานะ ปิดแน่นดีนะครับ เยี่ยมเลยนะเยี่ยมเลยนะครับ พื้นด้านหน้าก็พ่นนิดหน่อยนะพ่นนิดหน่อย ตรงนี้ที่เขาปะผุตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวผมค่อยว่ากันอีกทีนึงเพราะยังไงผมก็ต้องปูพรมอยู่แล้วแหละ ตอนนี้ที่ผมไม่ได้ให้เขา ไม่ได้ใส่เบาะใส่อะไรเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมา ต้องมาแดมใหม่นะมาแดมผมซื้อแผ่นแดมมาแล้วเดี๋ยวจะต้องมาทำภายในเพื่อที่จะให้มัน กันร้อนนะแล้วก็เงียบสงบมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะแดมแผ่นประตูสองฝั่งด้วยสั่งมาแล้วนะ สั่งมาเรียบร้อยแล้ว ช่วงโซนบริเวณตรงด้านนี้นะครับโซนบริเวณตรงด้านนี้มันต้องอะไรมันต้องบุกันร้อนให้หมดเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นเครื่องนะมันจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ เนาะ สวยงามครับสวยงามนะครับ รถอายุอานามขนาดนี้ได้แค่นี้ก็สวยแล้ว นะครับแค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยไปทำติดฟิล์มนะ งามๆ ครับเดี๋ยวสิ่งแรกเลยที่จะทำนะ หลังจากที่ทำสีมาใหม่แล้วเอารถไปจอดแล้วผมจะเปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียนนะครับเป็นเอาของแต่งชิ้นแรกเลยนะครับใส่เข้าไปในรถกรอบป้ายทะเบียนที่ผมไปสั่งเขาสกรีนรถตู้วินเทจสายชิลนะคราวนี้แหละก็มันก็จะได้เริ่มเป็น EP ถัดไปก็คือเป็น EP นี้เลยนะ EP ที่10นะรถตู้วินเทจสายชิลแล้วเดี๋ยวขออนุญาตถ่าย ช่วงระหว่างการ ใส่ชื่อนะใส่ชื่อให้มันนะเจ้ารถตู้วินเทจสายชิลนะครับก็สำหรับลักษณะการทำงานของตัวรถตู้ผมนะ ก็เป็นแบบแนวชิลๆนะครับเนื่องจากว่าผมทำไปเรื่อยๆนะผม DIY เองนะครับหลังจากที่ผม DIY แล้วผมก็เป็นแนวทางนะ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทำตามได้นะครับซึ่งแน่นอนครับถ้า สำหรับบางคนที่ขี้เกียจทำเองมีเงินเหลือๆนะซื้อรถใหม่นะครับแล้วก็ไปจ้างอู่ใหญ่ๆทำได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนครับอันนั้นมันก็จะขาดเสน่ห์ไปผมคิดว่าการทำรถตู้แคมป์เนี่ยนะถ้าเราได้ลงมือทำเองนะมันก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับทำไปเรื่อยๆตามแต่กำลังของเราตามแต่งบประมาณของเรานะครับเดี๋ยวสุดท้ายปลายทางมันก็สามารถที่จะเสร็จแล้วก็ใช้งานได้ในแบบของเรานะถึงคนอื่นหรือใครเขาไม่ชอบไม่เป็นไรแต่เอาเป็นว่าผมทำแล้วผมมีความสุขผมชอบเนี่ยพอแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปติดป้ายกรอบทะเบียนกันนะครับแล้วเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนึงนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้เดี๋ยวมาเปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียนกันครับ รถตู้วินเทจสายชิลนะครับพลาดหน่อยหนึ่งก็คือว่าตอนแกะใจร้อนนะครับมันก็เลยหักนะ <laughs> หักไป2จุดแต่ไม่เป็นไรที่เหลือมันก็ยังแน่นหนาดีนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดป้ายอันเก่าออกแล้วเราก็มาใส่ป้ายอันใหม่เข้าไปนะครับ โอเค ขอทาบดูก่อนนะครับ ขอให้รูตรง โอเคใส่ป้ายเข้าไปครับ เป็นยังไงนี่ ปิดขาเข้าไป รถตู้วินเทจสายชิว จับมุมจับร้อยครับ รถตู้วินเทจสายชิว ด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปใส่ด้านหลังต่อเท่ปะรถตู้วินเทจสายชิว โอเคครับเรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับทั้งสองฝั่งหน้าและหลังครับ ครับตอนนี้ผมกำลังเอารถไปทำพวกระบบสายไฟนิดหน่อย เนื่องจากว่าตอนนี้ไฟหน้ามันไม่ติดเลยนะครับเบาะก็ไม่มีเอากระป๋องสีมานั่งก่อน <laughs> มานั่งเพื่อที่จะแบบว่าขี่นะขี่ออกไปให้มัน ถึงช่างก่อนทำระบบไฟก่อนนะครับ ครับตอนนี้มาแล้วครับมาอู่ช่างเจาะไดนาโมนะครับ มาทำอะไรเอารถตู้เนี่ยมาเก็บสายไฟให้เป็นกลับสู่ standard นะครับ standard ของมัน จะได้แบบว่าเรียบร้อยนะระบบไฟนี่สำคัญมากนะครับเพราะบางทีเดี๋ยวมันไม่ เราเก็บไม่ดีมาแล้วเดี๋ยวกดมันช็อตไฟมันไหม้ขึ้นมานะครับก็พอดีรถมันมีปัญหาว่าสายไฟมันไอ้นี่ สายไฟมันค่อนข้างที่จะรกรุงรังนะครับ ก็เลยจะต้องมาเก็บ งานนิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับเก็บให้มันแบบว่ากลับสู่ standard นะไอ้กล่องใส่แบตตัวนี้นะ มันก็ยังแบบว่ามีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่ามันรกเนี่ย เห็นไหม มันไม่ work นะครับมันมีโอกาสที่จะไฟไหม้ได้เพราะฉะนั้นก็จะเก็บให้มันเป็นแบบ standard เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายอะไรต้องเอาให้ติดนะไฟ four ไฟเกียร์อะไรต้อง ให้มันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับรอดูว่าจะเป็นอย่างไร ครับหลังจากที่กลับมาจากอู่ ทำสายไฟเรียบร้อยแล้วตอนนี้ตรงที่พื้นข้างล่างที่เมื่อก่อนมันเคยมีพวกสายไฟอะไรพวกนี้เขาเก็บเรียบร้อยหมดแล้วนะ เนี่ยเก็บเรียบร้อยได้ดีมากเลยนะครับ ไม่มีสายไฟที่จะรกเกะกะแล้วอันไหนที่ไม่สำคัญก็จัดการออกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไฟ ติดทุกดวงแล้วนะครับ ไฟหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู นี่นะครับไฟหน้าติดเรียบร้อยนะ ทิปไฟสูงก็ติด เห็นไหมปึ๊บไฟสูงติดนะ ติดปกตินะครับ และที่สำคัญยังไม่พอ เปิดไฟหรี่ก็ติด ปั๊บปกติ และยังมีสวิตช์อีกตัวหนึ่งไว้เปิดไฟ นี่เป็นไฟเหมือนไฟสปอตไลท์ข้างหน้าแยกออกมาต่างหากจากหลอดหลัก โคตรเท่เลยตัวนี้ไฟสูงพอสมควรนะครับก็ติดแล้วนะติดแล้ว ไฟเลี้ยวล่ะ เดี๋ยวเปิดสวิตช์ก่อน นี่ไฟเลี้ยวก็ติดแล้วนะครับ ทั้งซ้ายและขวา นี่ขวาก็ติดแล้วนะครับ พร้อมออกเดินทางนะครับไปดูด้านหลังกัน ไฟด้านหลังก็ติดแล้วนะครับทั้งสองฝั่งนั่นแหละแต่ว่าลองให้เห็นฝั่งเดียวนะครับเสียงที่เป็นที่เสียงเตือน เสียงเตือนตี๊ดนี่ก็คือเสียงเปิดไฟหรือว่าเปิดสวิตช์ค้างไว้นะ เห็นไหม เหมือนเสียงแบบเตือนว่าเราเปิดสวิตช์ค้างไว้บางทีลืมปิดสวิตช์อะไรเงี้ย นะครับ ในสักระยะหนึ่งถือว่าตอนนี้ระบบครบสมบูรณ์นะครับ นี่เป็นไฟในรถนะครับ ไฟในรถก็ติดปกติ ไฟมาแล้วนี่คือไม่ต้องเปิดสวิตช์กุญแจมันก็ติดแล้วนะครับแต่เดี๋ยวหลอดตรงกลางมันน่าจะขาดเดี๋ยวตรงนี้ผมต้องไปเปลี่ยนโคมใหม่เดี๋ยวจะไปหาโคมที่มันสวยกว่านี้นะครับก็ใช้งานได้ปกติครับไม่ต้องเปิดสวิตช์กุญแจก็สามารถเปิดไฟได้เลย แต่จริงความสว่างขนาดนี้ภายในรถนี่ยังน้อยไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปเปลี่ยนโคมให้มันสว่างกว่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาไปแคมป์นะไปอยู่ในแคมป์หลอดตัวนี้แหละจะใช้เป็นหลอดหลัก ในการให้แสงสว่างเวลาเราอยู่ในรถตู้นะครับ โอเคครับ ครับก็จากที่เห็นนะครับ ตอนนี้ระบบไฟของผมสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยว ไฟสัญญาณต่างๆ ติดครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็สายไฟภายในรถทุกอย่างอันไหนที่ไม่ได้ใช้เนี่ย ก็เก็บออกเคลียร์ออกนะครับ ตอนนี้รถผมเนี่ยระบบไฟกลับสู่สภาพแบบรถ standard แล้วนะครับ ถามว่า ทำไมถึงต้องทำระบบไฟก่อน ผมให้ความสำคัญตรงนี้เพราะเนื่องจากว่าหลังจากที่เราทำระบบไฟแล้วเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะได้ไม่ต้องรื้อรถอีกรอบหนึ่งนะครับ แน่นอนครับ ระบบนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเดินทางในช่วงกลางค่ำกลางคืนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นความแสงสว่างไฟท้ายไฟเลี้ยวเนี่ยผมให้ความสำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมรับรถมาจากการทำสีปรากฏว่าไฟมันไม่ติดเลยสักดวงนะครับ เนื่องจากว่าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวระบบไฟนะครับ ผมเลยเอาเข้าไปให้ร้านไดนาโมหรือร้านที่เขาเดินระบบไฟเนี่ยจัดการกับระบบไฟ ตอนนี้ก็ครบนะครับ ครบพร้อมสมบูรณ์แล้วนะครับ สามารถที่จะ ให้สัญญาณ นะครับกับเพื่อนร่วมทางได้ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือแม้แต่ไฟฉุกเฉิน ไฟหน้าก็สว่างไฟท้ายก็ติดนะครับ ปลอดภัยแล้วครับ เดินทางได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ EP ที่ 10 ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วในการทำรถตู้1คันจะมี detail ค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับ มากมายหลากหลายนะครับ ผมก็พยายามจะทำเจาะแล้วก็จะค่อยๆรีวิวไปแต่ทีละจุดทีละจุด นะครับ ให้เห็นตามความเป็นจริงว่ารถตู้ของผมเนี่ยทำอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็แต่ละ EP นี่ผมจะไม่ได้ทำยาวมากเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆสมาชิกที่ดูอาจจะเบื่อไปซะก่อนนะครับ ก็เลยทำอยู่ประมาณสักทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยนะครับ หลังจากนี้นะครับก็จะไปทำอะไรพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ผมนัดกับช่างแอร์ไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะไปทำแอร์นะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็น EP ถัดไป EP ที่ 11 ซึ่งภายในผมยังไม่ได้เริ่มเลยนะ ผมจะเริ่มในจุดหลักๆก่อน นะครับจุดหลักๆ เอาให้มันจบครบสมบูรณ์พร้อมเดินทางเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นพอเราเริ่มภายในปุ๊บมันก็จบมันก็ง่ายแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ EP รถตู้ของผมนะครับ ตอนนี้ดำเนินมาถึง EP ที่ 10 แล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ดู ท่านสามารถที่จะเข้าไปย้อนดูได้ตั้งแต่ต้นนะครับ ใน EP รถตู้ของผมนะครับ ตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 10 นะครับ ย้อนดูได้ว่าความเป็นมาของรถตู้ผมทำอะไรไปกับรถตู้ไปบ้างนะชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube ให้ผมด้วย วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน Camping Talk กับพลพัฒน์สวัสดีครับ